โอ้นี่กำลัง จะลงไปที่พิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาด ในวันที่ไม่มีคน ค่ะ ทางนี่เป็นภูเขามากๆ ข้างล่างนู้นน่าจะเป็นช่องเขาขาดนะคะ นี่คือ
อากาศดี
พิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาดและเส้นทางเดินธรรมชาติ
ในวันที่ไม่มีใคร
ในวันที่ไม่มีใครมีแค่เราสัตว์
ปะเรามานี่เรา
เส้นทางรถไฟสายมรณะของเรา นี่คือช่องเขาขาดค่ะ ก็จะมีอนุสรณ์สถาน ก็จะมีตรงนี้เขาเรียกว่าช่องเขาขาดนะคะ
ถ่ายแล้วก็
นี่
ให้พอชหยุดดูเอาแล้วกัน
<laughs>
ใกล้ๆเลย
หรือเขาเรียกว่าช่องไฟนรกค่ะ เป็นเพราะ
พอชหยุดดูเอานะครับ
ช่องไฟนรกเกิดจากการที่สภาพการทำงานที่เลวร้ายตรงเนี้ย มันเหมือนกับว่าทำงานแล้วก็มีแต่เรื่องมีแต่ เขาตกลงมา มีแต่อันตรายมากมายอย่างเงี้ย คนหลายร้อยคนก็เลยบาดเจ็บ เขาก็เลยทำอนุสรณ์สถานตรงนี้ไว้ เนี่ยก็ถึงว่าระวังหินร่วงเนี่ยเห็นไหมทางรถไฟ ไอ้ไม้ที่เราเห็นเมื่อกี้ ตรงนี้เขาก็เลยทำเป็นอนุสรณ์สถานว่า เนี่ยมีคนหลายคนเลยที่เขามาทำตรงนี้นะ อันนี้คืออะไร รางรถไฟและไม้หมอนสายเดิม อดีตเคยวางไว้ที่ช่องเขาขาด เราก็มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันนะ นี่
ในวันที่ไม่มีผู้คน เชลยศึกชาวออสเตรเลีย
นี่เขาก็จับ มีเสียงรถไฟด้วย
รถ
ในวันที่อย่างไหมมีธงชาติต่างประเทศเต็มเลย
ทำไมอ่ะ
ก็เขาเกณฑ์คนน่ะจากต่างประเทศนะคะ
เขาจะใช้วิธีเอาสิ่วแล้วเอาค้อนตอก
ใช่
ตอกเสร็จก็ฝังระเบิดไดนาไมต์
ตัวอะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไร
เอาหลบก่อนเร็วหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบชิดภูเขา นี่
มีรถจิ๊บ
หลบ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 ตรงนี้หลบตรงนี้ หลบมาดิหลบชิดๆหน่อย นี่
ระวัง
ทำไมอ่ะ
นี่พี่เขาขับรถมาให้ชมนะว่า รถทหารสมัยก่อนเป็นอย่างนี้ ใช่
ไม่ใช่ นี่เป็นรถสมัยใหม่แล้ว
สมัยใหม่แล้วสมัยก่อนคล้ายๆกัน
นี่เป็นรถสมัยใหม่แล้ว นี่เรามาจังหวะนี้พอดีเลย
เรามาจังหวะที่เป็น รถมาพอดีเลย
ตรงนั้นมันจะมีอะไรอ่ะ
ที่เขาขับรถทำให้นึกถึงว่าเราเป็นเชลยศึกเลยมั้ย ทำไมแต่ละจุดอะมันมีให้ฟังด้วยนะ
เออมี
แต่ไม่รู้ฟังยังไง
น่าจะไปถ้าเป็นคณะทัวร์เราไปเอานั่นไง
เอาใบมา
เอาไม่เอาหูฟังจากนู่นอะ จาก
อ๋อ
ที่ทำการเมื่อกี้
อ๋ออ๋อมันก็จะคล้ายๆเหมือนที่อังกฤษ พอถึงจุดนี้ก็กดฟัง
07อะไรประมาณเนี้ย
เขาก็จะมีให้ฟังว่าคำบรรยายอย่างที่มาเล่านั่นแหละคำบรรยาย
แท่นเจาะเก่าที่ชำรุด
เนี่ยเขาใช้แท่นเจาะแบบเนี้ยเห็นนะ
เนี่ยคือเขาใช้สิ่วแล้วก็เอาค้อนต่อลงไปคราวนี้เนี่ย
แล้วก็ตอกป๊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 อก
เวลาเขาต่อเขาต้องหมุนสิ่วไปด้วยเพื่อไม่ให้สิ่วติด คราวนี้เนี่ยช่องเนี้ยมันคือสิ่วติด
เนี่ยเห็นป่ะมันมีรอยติด
เขาจะต่อไปถึงระดับหนึ่งแล้วก็เอาไดนาไมต์ยัด
แล้วเขาก็ระเบิดตุ้ม
ตุ่มแล้วก็วิ่งหนีต้องวิ่งไปหลบหลังพุ่มไม้ทัน
ระเบิด ระเบิดภูเขาอ่ะตุ้มุ
จ ดชนวน
ถ้าเพื่อจะทำเป็นช่องอย่างนี้
เพื่อระเบิดภูเขาไง
เพื่อระเบิดให้ภูเขา
แล้วก็จะมีทีมเก็บหินน่ะมาตามเก็บต่อ
ไฟจะได้ผ่านไปได้ อืม
ส่วนทีมค้อนกับสิวก็ไปเจาะจุดต่อไป
ภูเขาเพื่อจะสร้างทางรถไฟแบบที่มะบอกไง ไม่งั้นเขาจะทำรถไฟขึ้นไปบนภูเขาแล้วลงนี้ได้ไง
แต่ที่นี่ทำดีนะ
เขาก็ต้องระเบิดตุ้ม
ที่นี่ทำดีงานดูดีอ่ะพวกงาน ป้ายบอก
ใช่ใช่
เหลืออนุสาวรีย์อะไรพวกนี้คือทำดีดูดีอ่ะ มันดูมีความวินเทจในตัวด้วยนะ
เรียบมาก
ป้ายดูมีความ modern และวินเทจด้วย ไม่รู้จะ modern หรือวินเทจเนี่ย งง
แต่ก็สร้างตั้งแต่เริ่มจุดที่ทางตรงนี้แหละ
นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูจุดต่อไป ขึ้นมาตรงเนี้ย อันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวขอถอน ขอหอบแป๊บนึง นี่จะเป็นรถรางสำหรับขนหิน นะครับ
ก็เห็นไหมมีธงต่างชาติเต็มไปหมดเลย
นี่เดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย แต่ทางเดินสะดวก แล้วก็อากาศดี นี่เป็น Hellfire Pass Memorial อนุสรณ์ทางรถไฟสายมรณะ
เพื่อที่จะชนะในสงคราม
นะครับ
ใจประเทศไทย
นี่ก็จะเป็นสิ่ว ที่เขาใช้เจาะในสมัยก่อน
เป็นจุดที่ข้ามไปอย่างเงี้ย
ใน ดูสภาพสิ่ว
อ่ะตรงนี้ก็เป็นอนุสรณ์ที่เขาจะมีไม้เก่าๆของเก่าๆที่เขาไปเจาะอันเนี้ยเขาเอาไว้เจาะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นเข็มอนุสรณ์ต่างๆ
ไม้เห็นไหม
จริงๆถ้าที่ทำการเปิดเนี่ย เราสามารถไปขอยืม หูฟัง เพื่อมาฟังข้อมูลแต่ละจุดได้นะ แต่พอดี
อนุสรณ์สถานเส้นทางรถไฟสายมรณะช่องเขาขาด
ช่วงโควิดมันปิดทำการ
เป็นตัวอย่างการขุดเจาะอุโมงค์ระหว่างประเทศไทยไปพม่า โดยบรรดาเชลยศึกชาวอเมริกันออสเตรเลียอังกฤษฮอลันดาเป็นผู้ที่ เป็นรวมทั้งอินเดียและชาวไทย
เนี่ยครับ คือถ้า เราเดินมาเนี่ย เราไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะมีอุบัติเหตุอะไร ที่นี่จะมี โทรศัพท์ฉุกเฉิน นี่ครับ Burma Thailand Railway
เชลยศึกก็คือคนที่ถูกจับไปทำงานแรงงานโดยที่เขาไม่อยากเป็นนั่นแหละเขาเรียกว่าเชลยศึก
ดูเขาทำอนุสรณ์ทำดูดีอ่ะงานเขาดูดีอ่ะ
และเกิดขึ้นในสงครามโลก
<laughs> งานเขาดูแบบดูมีความไฮโซมากเลย
ใช่ อันเนี้ยเขาก็สร้างขึ้นมาเพราะว่าแต่ละคนน่ะที่เขาต้องมาตายตรงนี้ที่เขาต้องมาตายเพราะการขุดเจาะอย่างเงี้ย
ข้างบนเป็นจุดชมวิวเหรอหรืออะไรอ่ะทำไมเดินขึ้นได้อ่ะ
ไม่รู้ทำไมเดินขึ้นได้ น่าจะจุดชมวิวนะ
จุดชมวิวปะข้างบนก็ขึ้นได้
ใช่
แล้วข้างบนเราเดินขึ้นไปแล้วมันจะไปสุดไหนอ่ะ
น่าจะสุดแค่ภูเขาลูกนี้แหละ
ไม่ใช่มันเดินต่อไปทางที่เราเดินมาได้เหรอ
เมื่อกี้เหรอ
เมื่อกี้เราสังเกตว่ามันมีทางเดินออกมาอีกปะ
ไม่มี
ไม่ใช่ว่าขึ้นไปแล้วไม่มีทางลงนะ
ใช่ควรกลับไปทางเก่าเถอะ
ควรกลับทางเก่า
ไม่
เราจะเดินต่อไหม จริงๆแล้วมันเดินต่อได้อีกนะ
น่าไปยันนู่นเลย
Blue Walk
แต่ว่าเขาอย่าไปเหยียบเขา
Blue Walk กับ Green Walk
Blue Walk ทางเดินสีน้ำเงิน
อันนี้ดูเฉ
ที่เขาที่ต้องเขาเรียก
ลยเขาเนี่ย
เขาก็ต้องผอมกินไม่ได้กินข้าวผอมมาก
ไม่ได้กินข้าว น่าจะเป็นเฉลยชาวออสเตรเลีย
ทำงานทั้งวันทั้งคืน เพราะว่าเขาคือเชลยศึก เขาคือคนที่ถูกจับไปทำแรงงานโดยที่เขาไม่อยากจะ
นี่คือทหารญี่ปุ่นเขาพิจารณาว่าแข็งแรงพอที่จะทำงานได้นะ <laughs> แต่แห้งเงี้ย
จับเขาอ่ะ
คนญี่ปุ่น
ข้าวเข้าไม่ได้กิน
คนญี่ปุ่น จับเขาเห็นไหมเขาก็เลยผอมกินไม่กิน
มา แต่ว่าเส้นทางอ่ะมันไม่เหมาะที่จะเดินไปแล้วนะ
ใช่เพราะว่า
พี่ว่า
มันเป็นหินหินนะ เห็นไหมมันไม่เหมือนแล้วไหม เนี่ยเขาเรียกว่าเชลยศึก
เราตอนนี้แหละเดี๋ยวไปดูให้มันคืออะไร
อันนี้คือคนที่เขาพิจารณา
เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเส้นทางนี้ คือตั้งแต่ช่องเขาขาดมาเนี่ย เส้นทางมันไม่เหมาะกับการถ้าคนเขาไม่ค่อยแข็งแรง ไม่แนะนำให้มาเดิน เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าถ้าเกิดเราเดินไปต่อเนี่ยมันจะมีอะไร เส้นทางนี้คือจะเป็นหิน ก้อนใหญ่ หินลูกรังก้อนใหญ่ ระวังข้อเท้าพลิกด้วยนะ ถ้าเดินไปต่อเนี่ย จะไปถนนหินตก โปรดเผื่อเวลาประมาณ3ชั่วโมงสำหรับการเดินทางไปกลับ โอ้โห ไปถนนหินตกรถได้3ชั่วโมง เนี่ยครับ เส้นทางที่เราจะไปคือ จุดชมวิวแควน้อย ถ้าเดินต่อไปเนี่ย ก็ไปชมวิวแม่น้ำแควน้อยได้นะ เราจะถ่ายให้ดูเส้นทาง แต่สำหรับเรา พอดีทริปนี้มีเด็กมาด้วย เลยขอจบ การเดินทางเพียงเท่านี้ดีกว่า ส่วนใคร ร่างกายพร้อม รองเท้าพร้อม แนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบ ลุยได้เลยนะเส้นทางนี้ เผื่อเวลาไปกลับด้วย3ชั่วโมง <laughs> ไปกลับ3ชั่วโมงนะ
3 ชั่วโมง
ไปจุดชมวิวแควน้อย แล้วเส้นทางนี้คือจะเป็นหินลูกหินใหญ่ๆเนี่ย
หินแบบนี้ใช่ไหม
หินลูกรังใหญ่ๆอะกลับเถอะ
โหไปกลับ3 ชั่วโมง